นี่ทุกคน ข้าวผัดง่ายๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเอ่อทำข้าวผัดเนาะทำข้าวผัดกินกันทุกคนทำแบบง่ายๆเนาะทุกคน ไปดูเลยว่าเรามีเครื่องอะไรดึงเนาะโอเค ไปเลยทุกคน นี่ข้าวผัดของเราก็จะมีข้าว มีไก่ทุกคน นี่ก็จะมีกระเทียมซับไว้ นี่เราจะใส่เนยไปพร้อมเพื่อความหอมของเอ่อข้าวผัดเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแครอททุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวไว้โรยหน้า แล้วเราก็จะมีนี่ ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว มีน้ำตาลน้ำทุกคน น้ำตาลนะนี่ชูรสเนาะทุกคน มาลงมือทำกันเลยทุกคน เราก็จะ รอเนยละลายเนาะทุกคน นี่ ละลายเสร็จแล้วก็จะใส่ กระเทียมสับทุกคน ใครบ่มักกินก็บ่ต้องใส่เด้อกระเทียมสับก็ได้ กระเทียมเราได้ที่แล้วทุกคนแล้วก็จะใส่นี่เนื้อไก่ลงไปเลย ข้าวใส่ข้าว ใส่ไข่งั้นว่า วันนี้เราพัดหม้อใหญ่เนาะทุกคน ลูกชายมาบ้านก็เลยต้องทำกับข้าวหม้อใหญ่มากินข้าวผัด นี่ทุกคนหลังจากที่เราค้นเข้าเข้ากันดีแล้ว เอาแครอทไว้นี่เลยทุกคน เราจะบอกซุกหลายเนาะแครอทอะ แล้วเราก็จะใส่ไข่น้ำทุกคน ทำกินเองแบบใส่แน่นๆทุกคน <laughs> เนาะ ทำกินเองแล้วก็อยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไป โยนเข้าไป ที่เราเอาไข่มาทำอย่างนี้ก็คือว่า เรากินบ่ให้ข้าวผัดเรามันเละเนาะทุกคน พอได้ที่แล้วเราก็จะคนใส่กันเลย นี่ เห็นบ่ทุกคนข้าวเราก็จะบ่ค่อยเละเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ชูรสไปหน่อยนึงเนาะทุกคน น้ำตาล ซีอิ๊วขาวทุกคน เราอีเติมน้ำมันหอยเพื่อรสชาติหน่อยนึงเนาะทุกคนบ่มักก็บ่ใส่บ่เป็นไรเด้อทุกคน แต่บ้านนี้มากินรสเข้มข้นเนาะ ใส่เนี้ยเป็นน้ำหลายแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปทุกคน โอเค ข้าวผัดหม้อใหญ่ๆ สีสันน่ากินบ่ทุกคน ซิมรส
Äh, nein.
รสชาติก็ได้แล้วทุกคน รสชาติโอเคเลย เสร็จแล้วเราก็หยิบนี่
Aber hauptsächlich
โรยด้วยหอมแล้วทุกคนนี่ นี่ ข้าวผัดเราก็ประมาณนี้แหละทุกคนเลย สีสันน่าทาน ปรุงง่ายๆอร่อย เสร็จแล้วเราก็จะจัดจานเลยทุกคน แตงทุกคน ผัก แล้วเราก็จะมีบักนาวใส่น้ำทุกคนนี่บักนาวก็วางไว้เลยเนาะ นี่ของเราก็จะมีพริกน้ำปลาอีกถ้วยหนึ่ง นี่ทุกคน ข้าวผัดง่ายๆน่าทานหมดทุกคน แล้วก็จะมีต้นหอมเคียงเนาะแตง พริกน้ำปลาบักนาว